ครับ40นาทีเริ่มเลยเอาเลยน้องดาวใส่ไ้ตก25ไม้ชนอ่าเอาจด มีอะไรเล่นก็เล่นไปก่อนไลค่คะแนนก่อนเก่งประคองใส่พละราปักยางทิ่มสีสะปักยางประคองแปลขึ้นมาเอาใหม่กุศาเล่นโดนตีใด,ด่สีสะสิบคะแนนประเดิมไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวได้ดูมัน,มนแน่นะครับนะครับมีมะนาวตัด ติดรางวัลน,นะฮะกองกีฬาไทยและพื้นเมืองติดรางวัลลูกละห้าร้อยบาทนะครับมะนาวตัดแล้วก็ตบหลังตบหลังด้วยปาดเท้าลูกละห้าร้อยบาทนะครับมะนาวตัดห้าร้อยบาทแล้วก็โค้งหลังบวงมือเหนือศีรัะลูกละห้าร้อยบาทนะครับเขาเรียกลิงไต่ลาวนะครับ วิเชียจะกลับหน้าอยู่พัน,นัดขอบคุณมากครับอาจารย์โอ,โอ้โหเราเดวงเดือนผมผ่านใช่ไหมสองผ่านคา่าคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่เนี่ยสิบเอ็ดว่าให้สิบเอ็ดนะครับไม่ได้เป่าถุยมาสี่สิบกว่าปีนะครับมาเกลากันใหม่เออผ่าน ของแปงขึ้นมาใส่พันลามหลักชนประคองไว้ยกไหลป่ปักเออสิบห้าแตงเอลอดชิงชนะเลิศนะฮะไม่มีเฮเนาะตั้งายาอลูก่อนเอาลงองไปปัดอันนี้ของแปรแปรตั้งเอาสิบเก็บไปก่อนนะครับ ปีหน้าก็จะยิ่งใหญ่แบบนี้อีกนะครับเป็นครั้งแรกนะครับในงานนวัตการพระพุทธษ,ษ,ษิษีิงงานสงกรานชนบุรีนะครับปีที่91ที่มีเซปัตกตะก้อนะครับข้อาคดาวก็ารัวได้ก็รัวสีเหลืองว่าไงปังโชกปัองเอาลูกยอดเอาไปเลยนะครับติดรางวัลเนี่ยมีมะนาวตัดนะครับเบอร์สามสนามนี้เคยทำไว้หลายรอบแล้วนะครับ ข้างบวงเก่งปักโชกขึ้นมาระลามดักตอกยางประคองไเป,าเป่าเปล่าชนาใส่ข้างบ่วงเออประคองไว้ข้างบวกอีกทีหนึ่งระคองแปรแปรตั้งโชว์เออสิบแต้มใส่ไป <ST> S> <S ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ 6นาทีทำกระแดงก่อนเอา800ให้ผ่านไปใส่สพัดลามป้อ,อยางเอาใหม่ระวังโชเออร์20แต้มโชเออยกไหล่ป้กเอเอร์15แต้มประพองแปรพัดลาม อเออปองใส่ไฟ้ตกะแปแพระลามแปรตั้งประคอโชกเออยสิบแอมใส่พลรรามบวงมือเลยลูกนี้สามสิบคะแนนอีกทีไมหมปั๊บเอ้ยชนเอาไปลูกละร้อยอ่ะพรามบวงมือลูกละ1หนึ่งร้อยบาทจะได้เข้าสีเหลืองเนี่ยปะ๊บไม่เหลือเอายาง ใส่ไฟตกยี่ห้าไหมยกพระลามดักขึ้นมาไฟตกอีกยีบห้าหรือเปล่ามันชนเยอะวันนี้ชนบ่อยโชเกเจ็บแปลไปสิแต้มแปลตั้งขึ้นมาใหม่ประคองปอเออยสิบแต้มสีใสสิบไหมอืมไม่ใหม่ใส่พระลามปะประคองแปลยกพระลาอีกทีหนึ่งอัดพระลามกลับมาแปลตั้งขึ้นไป แปตั้งขึ้นมาไฟ้ปับอ่าเาใส่ไฟ้ตบดปบิปปั๊กอืประคองแปรใหม่ข้างบวมมือโชกข้างกป่าป๊อกแปรตั้งขึ้นมาโชกขึ้นมาเออสิบห้าแต้มเลือกคู่ไว้ครึ่งหลัง ไใส่พันลามสิข้างเปล่าเปล่าระป๊อกอย่างแต่ตั้งขึ้นมายกหลายอุตสาชนเ,นเต,ตี๋ยปีเนี้ยอืมอ่ะเตี๋ยตีแล้วปังโชยนะ่ตีบอกให้ตีข้างผมป๊อกได้เลยสิบห้าทองใหม่โชว์ขึ้นมาใส่ข้างเปล่าเป่าชัว อ่าเก็บไปก่อนแก้เล็ก่อนแม่จ้าฟ้าตกมือโอ้ยบอกเลยข้าลามบุกมือจ้าเออเอาประคองไว้ทิ่มศีสับต๊อกเออนะครับศอกศูนย์เอเอเอฟแห่งอัฟตะติดลูกละห้าร้อยบาทเนี่ยโป้งโดนเลยอย่าง อยากเห็นโค้งหลังบุ๋มมือน้องดาวตีเขาดูนหนะสองร้อยบาทพร้อมทุเรียนหมอนทองลูกโอเคอ่าตีแอดเนี่ยมองชัดๆโค้งหลังบุ๋มมือเอาได้สองร้อยสีแดงโป้งโคอ้เอาทันสองร้อยง่ายไหมง่ยสั่งได้เลยถ้าใครยังใครยักล้าติดด้วยอย่างเงี้ยนะโป้เคยือทิ้งตักแถมแถมอ่ะรอบเดียว มือ20บาทอ่ะ20บาทก็เอาโค้งหลังลงมือหหมดอะไรอือม a i s อย่างอวตัให้น้องๆเขาอืขลามดับป๊อกยางโชนเดี๋ยวดูท่ายยากๆนะเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวให้ก็าทำคะแนนก่อนให้ครึ่งเวลาผ่านไปให้เขาตีลูกอะอะไรอ่ะลิงไต่ลาวลูกยากมากนะครับ ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนการแข่งขันมาตลอด9้าคืนนะครับโฮมแลนด์ชมบุรี c o m นะครับแล้วก็ MM b a d m i n แบดมิตับเครื่องเรื่องแบดมินตันนะครับสนับสนุนการแข่งขันมาตลอด9คืนนะครับ ทีมนี้ผู้จัดก,การทีมคือพลตำรวจโทสมปรสงค์เย็นพวงนะครับเป็นผู้บัญจกา,การตำรวจภูธรภาคสามนะครับเป็นผู้จัดก,การทีมนะครับปกติหลายๆท่านก็คงเคยเห็นเนอะเคยได้ชมตอนหลังเนี่ยไปอยู่ที่ทางโคราชก็เลย มาเดินทางมาลำังถ้อยู่แถวชนบุรีมาเตะแน่นอนสมัยเป็นผู้การชนบุรีเป็นรองผู้บัญชาการภาคเจ็ดรองผู้บัญชาการภาคสองก็มปเตะที่สนามนี้นะครับเป็นทีมสมโมสรเป็นทีมตำร,รวจลและสำนักงานตำร,รวจแห่งชาตินี่แหละนะครับของผู้ชายก็แชมป์ประเทศไทยตลอดการอยู่ตอนนี้นะฮะอันนักกีฬาสองท่านเจ้าเอ็มเจ้าโกมินนะติดที่มาแข่งที่นี่ไม่ได้เพราะว่าติดเก็บตัวไปแข่งกีฬาซีเกมแล้วก็ชินหลง นะครับที่กัมพูชานะครับใครที่เคยดูแล้วก็ได้กํไไรหรือว่าเคยเห็นละโชเออไปละกำลังต็ดเครื่องละขอบคุณเชษสมายป๊อปโฟโลนะครับยังไม่กลับนะครับเหนื่อยนะครับอยู่สมุมนงมนูแลไปหาอาจารย์วิเชียนอาจารย์วิเชียนครับลูกศิษย์สมัยพระราพิยาคารเนี่ยเอาเดินไปแล้วเนี่ย เชิญไปลนั่น่ะใส่ันหลามป๊กเออไปเรื่อยๆอะนะครับน้องราวเอาเฮซะหน่อยแป๊บโค้งหลังบวงมือเหนือศรษะลิงไทยลราหน่อยดีกว่าให้เข้าเฮกันทันทีลูกละห้าร้อยบาทใครจะติดรางวัลเพิ่มเชิญเลยนะครับกองกีฬาไทยและพู้เมืองจังหวัดชนบุรีลูกนี้แหละในประเทศไทยนี่เล่นยากมากผู้ชายยังเล่นไม่ได้เลย นะครับเป็นลูกพิชิตค้นโดยเจ้าเอ็มนะครับเอกวีลื่นพาลาทีมของสโมสรสำนังกงานตำรวจแห่งชาติดีเขาเตะไว้เมื่อ9้าปีที่แล้วนะเดี๋ยวนี้เตะไม่ได้นะยากกว่าโ้งหลังห่วมือเป็นท่าใหม่แล้วเด็กนักกีฬาเขาเตะกันได้ก็ลองทำดูอันนี้เป็นท่ารูข้างหลังธรรมดาก็เขา,เขาง่ายๆนะครับปัจจุบันเป็นของง่ายไปแล้ว ใบบวกมันไปลบไม่ได้พองนะครับอาจารย์ดูโอเคไม่ได้อาจารย์วิเชียรครับโอเคนะต<อ>๊อ,อกหรืออะไอีกมีนามะนาวตัดพิงอ่ามะนาวตัดตัดอย่างไรมีลมมันมีลมไม่เก็บเอ้ะตัดเอเอช็อกเ้ยเรียบร้อยลกูกละห้าร้อยบาทเอาไหมเนี่ยผู้ชายก็เล่นยากนะครับต้นกำรับมะนาวตัดก็รู้อยู่แล้วนะครับสัดสนามแห่งนี้นะครับ ลูกตัดไฟนะครับภาษาทางการเรียกตัดไฟถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามะนาวตัดมะนาวแบบกลมตัดให้กลมกลมนะครับพัหลามดับขึ้นมาใส่ข้างอ่วงมือชนประคองไว้นิ่มสีใสอ<ม>ีกสิบแต้มนะครับวันนี้คนตะก้อรเล่าหัวปิดท้ายเอาละลูกแล้ว ยี่สิบห้าคะแนนอันนี้ง,ง่ายง่ายแต่ง่ายเขาอ่ะแต่ว่าเราติดรางวัลไม่ได้ฮะติดยังไงก็โดนต้องติดรางวัลลูกเ็กยากโชคอ,อีกแล้วพรรันลางเก่งต้องอยางใส่ประคองใส่พรรันหลางต้งชนแมตตั้งขึ้นมาประคองไว้ใส่พรรันลามอีกทีหนึ่งชนประคอง ใส่ไว้ตกปักยางเวลา2ี่สิบสามนาทีประคองไว้ยกพันลามโอกตัดไว้นะครับเราจำแต่คะแนนเก่าปีนาลูกละห้าร้อยบาท จากกองกีฬาไทยและพื้นเมืองจังหวัดชุมรีโดยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชุมุรีนะครับแปลตั้งขึ้นมาโชกยางประคองไว้ไว้ตกชั่วประคองไว้ข้างวงมือพา่านลังดับปั๊บเออ,อยี่สิบ เรียบร้อยสิห้าร้อยบาทโดนแล้วของกีฬาไทยแล้วเหมือนเหมือนติดรางวัลให้เห็นหรือยังดีอแหละเขาเรียกติใดใต่หลาวโชว์ยางข้างพ่วงมือเออแต่ตั้งขึ้นมาก็คองไม่ได้ตัดต่อแม้ข่วงมือก็สิบห้าโชว์ขึ้นมา้องเทียบอ่าไอ้ยี่สอออยากติดเอามาอะไรก็บอกนะ ติดได้ยับจับเออติดแทะโอาลูกละห้าร้อยบาทเรียบร้อยเจ่เออโดนซะกองกินรานไทยและพื้นเมืองจ่ายนะครับถ้าตัดไควมะนาวตัดนี่แหละชว์เฮ้ยเรียบร้อยอัดวิดีโอไว้ด้วยเรียบร้อยนะครับปิดท้ายงานประจับปีจังหวัดชนบุรีครั้งที่เก<อ>้าสิบเออไปยี่สิบ โค้ขนาดดีลมนะเนี่ยโอ้ยได้เห็นแล้วเนาะเอาละลิงใส่ลาเอาเรียกลิงไต่ลาเพราะคล้ายๆลิงอ่ยโหนลาวนะครับไอเ้เจ้าเอ็มไอ้นักกีฬาทีมชาติจะทำเป็นคนแรกตอนนี้ไปกีฬาสีเกมอยู่นะครับเล่นโค้งหลังบ่งมือเสร็จงแล้วก็ลองเล่นท่าดีดูให้ตีออกไอ้น้องดาวกขเลยเอามั่งไม่มีในในในสาระบกในสมัยโบราณเขาไม่มีใครทำได้ไง สมัยไหนเด็กสมัยไหนก็ทำได้อาแปะเสียบน้องมีนาวมาตัดไห้ให้แฝนแฟนแตะก้อรอดห่วงเมืองคนคมหน่อยทีนี้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับตัดไข่ใบแล้วใส่โค้งหลังบะพรองแต่ตั้งชั้นเพรลรามจากงเจี๊ยบ โยกไหล่ดักต๊อกตับ,ตบมนดอยประคองไว้ขอบคุณ MM b a d อแบดมินตันนะครับศูนย์รวมแบดมินตันใหญ่ที่สุดในจังหวัดชนบุรีนะครับก็มอบเงินรางวัลให้บางส่วนนะครับแล้วก็ h o ม e l ช c h o n b u r i c o m ยกไหลขึ้นมาพลามดักแปลตั้งนะครับอันแบดมินตันนอยู่บริเวณปากทางเข้า หมู่บ้านริมทะเลนะครับริมทะเลหนึ่งริมทะเลที่ฝั่งทะเลนะครับก็มีลมเล่นยอดหน่อยอเอาเก่งเขาเบื่อชีพก็ได้ป๊อกข้างวงดัก,กขึ้นมาประคองพัะามดักปักยางแต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่พัะามอีกทีปักอีอข้างวงน้องมีนาประคองไว้ ใส่พระรามอีกทีหนึ่งประคองใส่หลังบ่วงปักยางข้างบ่วงอัดขึ้นมาแต่ตั้งขึ้นไปพระรามดักขึ้นไปอีกลูกข้างหลังโค้งหลังลูกพระรามอีกข่าเดียวกันขอบคุณเชษ์สมัยพ่อปโเชษดอ่าจะเจอกันนะโอเคบายบายเชษโอเคสมายพ่อปโรนะครับมาเล่นระนาดเอกให้ชม ประคองไล้แปลตั้งขึ้นมาใส่พระลามดักยกไหลขึ้นมาพระลามดักอีกทีหนึ่งพระลามดักแปลตั้งขึ้นไปขอบคุณอาจารย์สมราศน,นะครับปุวิเชนขอบคุณมากนะครับปีหน้าเจอกันนะครับคงไม่ถึงปีหน้าน่าจะร่วงเดือนตุลาหรือกุมภาคมกันยาเนี่ยจะจัดที่นี่นะครับเป็นการรวม วัฒนธรรมไทยต่ตางๆประคองไว้แต่ตั้งใส่ั้นลามดับบอกชนแปงตั้งขึ้นมายกพระลามอีกทีหนึ่งประคองใส่พระลามปอกยางยกข้างเปล่า,ลาใส่พระลามจับอีกทีหนึ่งข้างบวงปอกยางประคองแฝงไว้ แห่ตั้งขึ้นมาพัลามบวกมือแหว่ตั้งขึ้นไปใส่พัลามอีกทีงตอกอยางรอกของแปเออนะครับรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดขวางทางเข้านะครับใครเป็นเจ้าของรถช่วยเลื่อนหน่อยนะครับฝางทางเข้าอ่ะนะครับช่วยเลื่อนหน่อยเร็ว นะครับรถข้างในก็จะออกนะครับนักดุตนีไทยนะครับกําลังจะเดินทางออกนะครับช่วยขยับขยับกันหน่อยนะครับรถไทยเอ่ยนะครับอ่าขยับกันหน่อยเออมันฝางทางเข้าไงปีนี้เขาไม่ได้ให้เอาขึ้นมาเพราะมีเซปักตะก้อนะครับเดี๋ยวมันจะแน่นไปหมดนะครับช่วยขยับรถกันหน่อยเนาะแฟแฟนเซปักตะก้อที่จอดรถจรยไว้อ่ะเออเพราะมันล็อกคอไว้ อ๋อ er. อบคนะุณหน้าเห็นเออขอบคุณมายกไหลอุตสาต๊อ๊อิอ่้า5แท้มทางนี้ก็ทักทายทางนู้นก็เข้าออหัวอโอเคประคองวว้ก็เป็นเยอะนะครับปีนี้ประคองไว้ไรตั้งขึ้นมามาดูตัก,ก้อมันมันอีกสิบแตม้มอีกสิบแตม้มน้องดาวเวลาเหลือสิบนาทีมา ใส่หลังบวกป้อวนกรทองใส่ข้าขงเปล่าเปล่าหลังบวกอีกทีหนึ่งไหมประทองแปใส่หลังบวกอีกทีหนึ่งพี่เออชอบใจก็ตบมือดังๆดิครับอเอ้าเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยประคองอีกทีไหมใส่อีกทีหนึ่งน้ําเงินเนี่ยแหละเออเอาสิเอาสิอุส่านั่งรออยนั่งดูลัวกันไอ เดววัตโหวถูกไหมเนี่ยบวกไปหกสิบอ่ะบววไปหกสิบอ่ะโชคขึ้นมาหกสิบโหวไปหกสิบประคองแปงแปงตั้งขึ้นมาใหม่ทิ่มสีสใอสิบไม้ประคองน้องดาวพละรามเป,มปล่ายี่สิบไมประคองไว้ใส่ตบหลังหรือเปล่าอะพระลามบวมมือเหล็กเม็ดเดิมอ้าว เอาเก็บพลังูษาดักไว้ไปตั้งขึ้นมาแฝด15แต้แมนิ่มๆแระบ่งมือนะครับเสริมให้นะครับน้องเจียบทำใจกันทำแปดบ่งมือตัดไว้มาแล้วก้เอออีกห้าร้อบาทโหไม่เก่งใจต้นตำลับเลยหลานเลยสิบเอยอีกอีกอีกสามแต้มเลยก็เฮ้ยเต็มเออน้องมีนาอัดวีดีโอไว้ด้วย นะครับอืมอปีนี้โดดสวยจริงๆเลยอ่ะชัดเจนนะครชัดเจนกว่าว่าผู้ชายหลายคนเลยนะครับผู้ชายบางคนโดดแค่ครึ่งเดียวไงอันนี้เขาโดดเต็มใบเลยต้นกำลับเขาการันตีนะฮะรู้ป่ะไอ้ต้นกำรับนะน้ำตาดโอ้โหสนามนี้เลยนะครับโ้โหอุตสาห์เธอแปลนิ่มจริงๆเนี่ยแปลหัวง่ายมากมะคอง นะครับตัดไใ้เข้าไปสองแล้วหนึ่งพันบาทนะครับโชค<อ>เออยี่สิบแต้มไอ้ได้พันพันแล้วเหรอไอ้พัดเองอย่าบวมตบมือเองบวมกระแนนด้วยพันเกือบสิบห้าพันเท่าไัสามห้าพันสามพันสามห้านะข้างเปล่าๆ,ๆนะครับพันกระแนนผ่านแล้วเอ,อ้ยตกมือให้เขาหน่อยดิพันกระแนนผ่านแล้วตกมือหน่อยโอ้โหมาเข้าลูกเบิ้ลเนี่ยพันกระแนน, 1, น,นผ่าน,านเรียบร้อยใส่หลังบวง ยัางแปลตั้งขึ้นมาใหม่ประคองแปลใหม่แปลตั้งขึ้นมาใส่หลังบวกอีกทีหนึ่งชนโอ้โหเวลาก็ยังเหลือเยอะเลยนะเดี๋ยวประมาณ6นาทีกว่าๆอ่าประคองแปลแปลห่วงอุตสาเธอแน่มากเลย15บห้าแต้ม15าแต้มเท่ากับม้าบวกเลยนะเว้ยไม่ต้องโดดโพตสบายเลยอะ่ะ โชกขึ้นมาอาเอาใหม่เอาใหม่เกรงใส่หลังข้างหลังลูกข้างหลังหรือจะโต้บวงหัวปีสองเกรงปีสองเกรงโต้หลังบวงไหมให้เาห้าดูหน่อยโต้ได้ปะไหวอยู่วะไม่ไหวะนะโชกขึ้นมาอ่างนาวะคองแปรตัง้งหัวโชกยางทิ่มไหลละ ประคองไว้ใส่หลังบวงไอ้อสิเออเอาหอยงูเอาให้เต็มเนี่ยสามลูกสองร้อยสจะได้มาดูเรียนโชคข,ขึ้นมาใส่พั้นรลามดักปอกยางแปลตั้งขึ้นมาใหม่แปลตั้งขึ้นมายกไล่สี่อย่างเงี้ยเต็ม้น้ำเงินเดียเออทิม์ไหลประคองแปลตั้งโชกชน น้องดาวเอาใหม่นะครับขอบคุณทุกทท่านนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับงานเป็นจะปีปีนี้เขาเตะให้ชมนะครับนี่ระดับประเทศไทยเก่งที่สุดในประเทศไทยส่วนผู้หญิงนะเบอร์5เนี่ยแหละป๊อกยางได้ตะก้อลหลีกนะฮะเงินล้านมาแล้วนะครับปี2562นะครับแชมป์ประเทศไทยมาแล้วไปเตะรวมกับผู้ชายนะครับคะแนนเยอะนะครับใส่อีกแล้วสิป๊อกยางอ้าว อ้าวแปลตั้งมาใส่ข้างเปล่าฟ้าไว้ลมมาฟ้าไว้ก่อนเอาสีเหลืองไหมสีเหลืองเน่งๆน่งโอ้อยอ่อนไปทีเองอ้าวอ่าเอาไปก่อนรูปไข่เปล่าๆจาฟ้าะนะจะตีหลังบ่วงให้ดูละสีแดงเนี่ยแหละออปัองยางแปลตั้งดูว่าสีแดงเนี่ยช่อเอออ่าเต็ม เอาละล,ะละ่ารางวัละล่าคนนี้เป็นลูกโค้งหลังห่วงมือเหนือสีส<อ>ันนั่นคือลิงไต่เล้าปอกสีแดงหรือเปล่าลูก,ปลก<อ>เป็นยากมากนะฮะไม่มีใครเล่นได้นะโอโหจะป้อได้ยังไงก็ไม่รู้อะ่ะเขาลองเอามือสารด้านบนดูเจ้าเอกกวีเขาต้นตำรับเขาทำให้ดูนะครับก็ไม่มีในสารลูกบแต่ยาก ยากาวกว่าม้งหลังบวงมือนะครับเขาเลยตั้งชื่อว่าลิงไต่ลาวหรือม้งหลังบวงมือเหนือสีสันคะแนนเนี่ยหกสิบคะแนนใช่ไหมอาจารย์หยุดนะม้งหลังบวงมือเหนือสีสันเล่นยากนะครับผู้ชายนีไม่มีใครเล่นเลยเล่นไม่ได้พวกใจหลังบวงปกติก็เล่นไม่ได้ตัดไฟเอาให้เต็มไ้กับห้านาทีที่เหลือห้านาทีที่เหลือกะตัดไฟ เอาให้เต็มได้ไปแล้ว1 0 0 0ันบาทเอาให้เต็มลูกละ500อนะครับ500บาทแจกกันสดๆนะครับเอาให้เต็มอรอลุ้นเอาไปแล้วลูกหนึ่งใช่ไหมวันก่อนเต็มวันวันแรกๆอะตีเต็มไปนะครับแป๊บเดียวลูกนี้แป๊บเดียว เอาจะเป็นการบรรเลงเพลงโชว์มะนาวตัดกับโคกน้ำบุกมือเนือทีจะเรียบร้อยนี่แหละครับเห็นกันเต็มเต็มตานะครับและเต็มอันนี้แล้วมีอะไรเล่นไหเนี่ยมันน้ำเฮ้ยมีน้นน่ะม่ใช่นเล่นงานเรางานเดียวและทั่วประเทศโชว์เข้ามเปล่าเปล่านน้องดาวให้เต็ม นักสะกอดเวลาเตะสะกอดได้ไป็สองเม็ดแล้วแฝงถ้าไม่ได้แต่มันขาดใจเวลาขลับบ้านนะเอ๊ะจะไปเอาให้เต็มให้ได้นะครับฝากคองไว้ตอนสมัยผมเตะมะนาวตัดอ่ะผมเตะที่บางประกงอะวนล้นเลยนะพี่ชั้นนๆะและได้เป็นสองเม็ดแนคะ่ได้รุกว่าพันเราก็เตะเข้าอะไรเม็ดที่สามมันก็ชนชนชน,ชนแหมกลับบ้านไปหูยมันทำไมไม่เต็มตอนนั้นนะคนมันเทเยอะไงปันเลยนะ ทำไมอย่าโดนเลยโชว์เรียบร้อยสิอ่าอ่าน้องดาวเอานะเอาน้าสีเหลืองยากม,มันหลบมันลงมาแล้วก็มีมาที่จาวัเพราะมันต้องผ่านวเข้าก่อนล้อกออกออกแล้ววงแล้วก็ๆๆวตีย,ยากีกมันยากนะมองง่ายตัดไว้เรียบร้อยไหมมนาตัดนะครับ น้องมีดานะครับเวลาก็เบียดเข้ามาแล้วมองไม่ทันอะไรครับพี่จบบังหวัดแต่เอาโอ้งหลังชะเอ้ยชนอีกแล้วเอาให้เต็มเอาเอาให้เต็มเอาให้ได้นะคนผู้ชมรอให้กันนาีพีอ่อเพราะเออรัก ให้เต็มนะครับอยากจะให้เต็มสีเหลืองโชวยางอ้าวอ้าวสีเหลืองนะครับถ้าเข้ากับ B A แหลยใส่หลังบ่วงโชวยางไปตั้งหลังบ่วงโชเออประองแปรมาโชตปั๊บยางเอเออ้าวแปรตั้งมาเออเอา เก็บไปก่อนเอาคะแนนก่อนก็พันสองกว่าละเจอ,อลูกหนักขลักกาไปชุดเดียวเองนะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับกองกีฬาไทยและผู้เมืองจังหวัดชลบุรีเนี่ยขอขอบคุณอย่างมากเลยที่ปีนี้มาให้กำลังใจกันนะครับปีต่อไปจะก็เอาตะข้อที่ระดับฝีมืออันดับสองสามเนี่ยมาเปลี่ยนกันดีกว่าเนาะเออให้เขาไล่กันดีกว่าปีหน้านะครับอยาให้สนุกเลยแล้วก็เงินรางวัลเนี่ย จะให้อยบ,บเต็มที่นะครับจะพยายามทําให้เต็มที่เลยนะครับจะหนักไปทางสี่สี่ห้าคืนหลังนะครับเพราะว่าสี่คืนแรกเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนงานแล้วจัดก็ล้าด้วยเหนื่อยด้วยตัดไข่สิเออไหวไหมจะล้ากันล่ะขอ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 เลยเออเอาเอาให้เต็มเอาตัดวาแรงขอแรงขอตัวตช้อเออ เธอหมดแรกมะนาวตัดมันหมดแล้วหมดจริงๆนะฮะมันหมดเลยอ่ะโชวอย่างไอ้ดวงดาวเขาก็อยากจะเต็มไปยเนาะเราก็เขาไม่ไม่ท้ออ่ะเขาตีเขาอยู่งี้เลยเขาสู้ตลอดเนี่ยดาวเขาสู้ตลอดไอ้มะนาวตัดจะเป็นจะหมดแรงมากกว่าอะโชวปะอย่างพั้นลามไม่เข้าไปเป่าเอาเอาเอาตกนะการตกเต่านะก็ถือว่าเข้าไปสองเมตรนะ มะนาวก็2เมตดตัดไว้ชัดๆนะครับมะนาวตัดชัดๆอ้าวมันหมดแรงมะนาวตัดนะโช๊คออกยางโอ้โหเก่งก็พอดีเออให้ตกสลาดมากดิตอานารย์จบตกเตานะเราจะหมดแรงเอเอาจับแหมอุษาเด็กมากรกปีเป็เก่งเว้ยอยู่ใกล้ๆตลาดน้ำฝันเรียมอ่ะ โยยางโอ้โหแกสานหัวคอยเลยมาอยากได้อยากได้คนดูก็อ้าปากคอยอ่ะลุ้นกันหน่อยดิเฮ้เยยางพอเอเอดาวเขาไม่ยอมอ่ะเขาอยากจะได้เอาเราก็ไม่ว่าอยากได้ก็เอาเอ่าโอเคเนาะเหนื่อยแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆท,ท่านนะครับขอบคุณครับ เดินไปหวัดดีท่านผู้ชมเลยเอ้าวหวัดดีครับเดินไปหวัดดีเลยเดินไปเลยเก่งพาไปเดินทุกทุกคนเลยคูสาสตร์นั่งให้กําลังใจปกติอหลับกันหมดแล้วนต่หนนะักนะครับสี่ห้าทุ่มนอนกันแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกทุกคนนะถ่ายรูปคู่กันได้เลยนะครับนะัีกีฬาเด็กว